สวัสดีค่ะ พี่ Nink นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอรีวิวตัวครีม กูต้า ตัวนี้เด็ดมากเลยจะบอกให้ เพราะว่า มันแบบหอมแบบ กลิ่นเหมือนแป้งแคร์แล้วก็แบบ ทาแล้วนะขาวภายใน 14 ถึง 1 เดือนนะคะ ไม่แพงด้วยจะบอกอุ๊ยร่วงแป๊บหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึง เห็นหรือเปล่า เนี่ย ตัวนี้นะ พอทาก็ทาตอนตัวหมาดๆนะคะ มันจะขึ้นขาว ตอนทามันจะขึ้นแบบแป๊บหนึ่งนะ เห็นปะ มันจะขึ้นขาวนะคะ แล้วก็ ทาทิ้งเอาไว้ได้ทั้งเช้าและทั้งก็ก่อนนอนนะ มันจะช่วยมีตัวกันแดดด้วย SPF 50 ค่ะ ก็ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะ ตัวนี้ work มากเลย หอมด้วยนะ แล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่ง คือจะมีให้เลือก2สูตร ก็จะเป็นตัวโสมนะ ตัวโสม ตัวนี้จะเป็นโสมโยเกิร์ตนะคะ นี่เห็นไหม ปะ แป๊บนึงนะ โสมโยเกิร์ต ตัวนี้ นี่ เนื้อ ความไม่หกด้วย เป็นครีมเนื้อเนยนะ ก็กลิ่นหอมแบบไม่แรงอ่ะ ไม่ใช่กลิ่นแบบฉุนนะ เป็นกลิ่นหอมละมุนละมุน แล้วเวลาทาก็ขอเป็นอีกฝั่งหนึ่ง มันจะขึ้นขาวเหมือนกัน ฉะนั้นต้องทาตอนตัวหมาดๆนะคะ นี่ เห็นหรือเปล่า จึ๊บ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  เนี่ยขึ้นขาวแล้ว เห็นปะ หอมมากนะ เหมือนกลิ่นกุหลาบเลย ก็สองตัวนี้นะ พี่ Nink ขายส่งอยู่ก็กระปุกละ150นะ ปริมาณ50 กรัมค่ะ ก็ส่งแต่กระปุกแรกเลย ก็เอาไปขายกันเอานะ ใครจะสร้างแบรนด์ก็ติดต่อมา เดี๋ยวพิงจะไอ้นี่ให้เป็นแบรนด์ของน้องเลยนะคะ ก็มีอย.นะ เดี๋ยวเลขอย.เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงทางข้อความนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อน ตัว โดส รู้จักกันทั่วๆโดสนี่มันจะมีเป็นโดสเป็นน้ำนะคะ แต่โดสตัวนี้จะเป็นโดสเจล โดสเจลส้ม ความเข้มข้น 70% ฉะนั้นขาวแน่นอน เห็นหรือเปล่า นะ เอ๊ะ ดึงๆมา <laughs> กลัวหก นะ นี่เดี๋ยวก่อนวับเห็นหรือเปล่า โดสเจลส้ม ปั๊บ ทาช่วยให้ขาวเร็ว ดังนั้นทาโดสก่อนแล้วก็ค่อยทาตัวโสมหรือว่าทาตัวกูต้านะคะ เป็นกูต้าไว้นะ ขาวเร็วมากค่ะ ทาก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้นะ สองตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันขาวแล้วก็ อยากแนะนำของดีให้กับน้องๆนะคะ ฉะนั้น ใครสนใจติดต่อพี่ Nink ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวครีมให้ใหม่นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย